ไอตัวรองเท้า พอตัวรองเท้าปุ๊บ
สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ
พอ รองเท้า
Forza 350 คันนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นคันเดียวคันแรก ให้มาจัดเต็มระบบไฟจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์คันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าคือพี่เมฆนะคะ จาก Forza 300 นะคะ พี่เมฆขยับ CC เป็น 350 นะคะ ก็เลยมาจัดเหมือนเดิมเลยนะคะ
สปอตไลท์ตัดไปหมดแล้ว
สปอตไลท์จัดไปหมดแล้วนะคะ4ดวง 50 วัตต์ แล้วก็ 30 วัตต์ วันนี้หนูเล่าให้ฟังว่าเขามาเพิ่มอะไรบ้าง ไฟหรี่เลี้ยวในโคมพ่นใต้คางนี่นะคะ นี่ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบนี้เป็นแบบระบบใหม่แล้วเนาะใช่
เนี่ยจะชัดกว่าเก่าเห็นไหมระบบใหม่
ใช่ค่ะ
step ใหม่นะครับผม
ใช่ค่ะ นี่
ไฟเต็มเส้นนะครับผมแต่ไฟเลี้ยวจะเป็นเม็ดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่
โอเคแล้วก็
แล้วก็เป็นไฟหรี่กระจกที่หนูจะแบบว่าเรียบหรูดูแพง หนูจะเชียร์ลูกค้าที่ 350 ทุกคันว่ามันสวยนะ
ไฟชิล
พร้อมกับไฟชิลค่ะ เอาเรืองๆให้เห็นเรืองๆพอนะคะ ไม่งั้นมันจะหลอกตานะคะ
โลโก้
ไฟโลโก้ Honda นะคะ เป็นหรี่เลี้ยวเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โลโก้ Forza มาแล้วนะเป็นไง
โลโก้ Forza 350 มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะพี่ช่างเขาทำให้สักทีมาแล้วค่ะ
โอเค
ช่างก็มีอารมณ์แล้วคันแรกเลยนะคะ ที่มีคำว่า Forza 350 ตรงนี้นะคะ เป็นไฟโลโก้นะคะ พร้อมกับไฟหรี่ท้ายค่ะ ไฟหรี่ท้าย เป็นไฟสีขาว แล้วก็เป็นไฟเบรกกระพริบซิ่งด้วย ใช่ไหมพี่ขวัญนี่
ได้
นะคะ
แล้วก็ไฮไลท์ครับผมไฟเจ็ตสกีนะครับผม
อันนี้ลูกค้า request เขาว่าเขาอยากได้
เป็นไฟเจ็ตสกีกันน้ำนะครับ
เป็นไฟเจ็ตสกีที่ติดท้ายท้องเจ็ตสกีนะคะ
นี่ครับ กันน้ำ 100% นะครับ
กันน้ำ100%ลูกค้าบอกว่าติดให้หน่อยผมอยากได้เป็นไฟใต้ท้องครับพี่ขวัญ จัดให้ผมหน่อย
ดูข้างหลังดูข้างหน้าด้วยครับหน้ามี
ด้านหน้า ไอ้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้ โอ้โห
ก็ต่อด้วยไฮไลท์วัดโวลต์
คันนี้เนี่ยสวย ฮะ
ด้วยเนี่ย
ที่ช่องเสียบ USB
ที่ชาร์จ USB มีวัดโวลต์ในตัวนะครับเปิดได้นะครับนี่ครับ
วัดโวลต์ในตัว นี่
นี่ครับปิดเปิดได้นะครับผมเลือกได้เลยนะครับโอเคเป็น USB 3แล้วนะชาร์จไวมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ไปเราไปดูไฟข้างนอกกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไปดูไฟด้านนอกกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เอาละค่ะ นี่เรามาด้านนอกนะคะ ให้เห็นความสวยงามของรถ Forza 350 คันนี้นะของพี่เมฆนะคะ สติกเกอร์ร้านพี่มาเดี่ยวมันนี่แมนนะคะ ฟิล์มร้านพี่มาเดี่ยวมันนี่แมนเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลยกับ Forza 350 คันนี้เนี่ย หนูว่านะ สุดจัดนะพี่ขวัญนะ
น่าดูดิว่าคันโหสวยมาก
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูรอบคัน เฟี้ยวมาก นี่นี่
โอ้ไฟสว่างมากนะ
นี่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  สวย นี่ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟแบบนี้นะคะ ขอคิวแบบว่า 1 วันเต็มๆสำหรับถ้าสะดวกจะให้จัดแบบนี้ก็เอารถมาจอดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ขวัญจัดให้เลย
แบบคันนี้ครับผมแล้วก็ คันนู้นก็จอดหมดเลยครับผม
อันนี้ก็จอด
โอเค
อันนู้นก็จอด
ครับ ใครตามที่หน้าเพจเลยครับ
โอเค โอเคค่ะและต่างๆสามารถติดตามได้เลยที่หน้าเพจขวัญมอเตอร์ซาวด์เป็นไงคะเจ้าของรถชอบไหม
สุดยอดนะครับ
ชอบเลย
เยี่ยม
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ